นิยายความรักจากไพ่ยิปซี ไพ่เจ็ดถ้วย เขาคนนี้ยืนมองเป้าหมายใหม่ มังกรไฟที่สง่างาม แวดล้อมด้วยทองเหลืองอารามตระการตา มหาอำนาจร่ำรวยที่ใฝ่ฝัน ไพ่เดอะซัน พระอาทิตย์ สาดแสงให้พลังงานกับสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ รวมถึงตัวเขาที่เห็นอนาคตอันสดใส แปดไม้เท้า หญิงชุดขาวที่สวยสง่า ร่าเริงสดใส เป็นคนใหม่ที่ก้าวเข้ามาในชีวิตเขา ไพ่เดท คนรักเก่าที่ดูแข็งกระด้าง ขาดเสน่ห์ชวนมอง และยังหัวโบราณคร่ำครึ ไม่พัฒนาตัวเอง ห้าถ้วย แต่เขาก็ยังหันกลับมามอง ด้วยใจห่วงใย แม้ตัดสินใจแล้วว่าจะต้องไป ต่อให้ใจยังผูกพันก็ตามที สองเหรียญอาจลังเล infinity หมุนวน จนใจตัวเอง ไม่อาจจากลา ขอเป็นไปมา ทั้งสองคนก็แล้วกัน Judgment ชายขี่ปลาโลมา ทะยานขึ้นฟ้า เหนือธารธารา แบบสง่างาม ราชาถ้วยด้วยใจรักเธอ เพ้อหาทุกวันคืน เด็กถือคทา เชื่อมโยงสายฟ้า เพราะว่าเธอคือ สายอัศนีบาทฟาดกลางใจเขา เร่งเร้าความต้องการ ไม่อาจทัดทาน แรงปรารถนาในตัวเธอ อัศวินไม้ผู้งามสง่า จำใจจากลาคนเก่าที่เคยร่วมทาง